สวัสดีครับผู้ชม Buabucha Hahay นะครับวันนี้อยู่เกม Dragon Marked For Death นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้า quest กันนะฮะเอานี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับโหระดับ3เลยเหรอ ลุยเลยกันนะฮะ เขาบอกว่า มีอะไรที่นะครับสายเลือดของมังกรต้องการในเมืองนี้เหรอ ถ้าต้องการที่จะขโมยไอ้สมบัตินะครับของเจ้าพวกยักษ์แล้วก็ จะมีข่าวร้ายบอกได้เธอหน่อยนะ เขาบอกว่าเหมือนว่าไอ้พวกยักษ์นะครับลืมกุญแจนะครับที่จะเข้าไปยังไอ้ขุมทรัพย์ของตัวเอง ยอมแพ้ซะเถอะแล้วออกไปจากที่นี่ซะ เราจะมาหาขุมทรัพย์ของลักยักษ์นะฮะ นี่อยู่ตอนบนนะครับขอแผนที่ไป ซิก้าวิลเลจ ไป เห็นลูกสาวของฉันไหม เหมือนลูกสาวหายตัวไปนะครับ มีของไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ โอ้โหยักษ์นะครับ เรียบร้อยครับ เป็นกับดักนะฮะ โอ้มันงับแหลกเดี๋ยว ลูกสาวจะแล้ว อ๋อนี่ครับลูกสาวนะครับอยู่นี่เอง โอ้ นั่นนะล่ะ เจอลูกสาวแล้วนะครับเดี๋ยว ลูกสาวเธออยู่นี่ เจอลูกสาวแล้ว เมื่อกี้คุณแม่ตามลูกสาวอยู่นะครับ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย หายไปแล้ว เอาอยู่นี่อยู่นี่ เจอแล้วนะครับ แต่เหมือนไม่ได้ทำอะไรนะเอาไม่เป็นไร ลูกสาวนะครับแม่ตามหาอยู่นั่นน่ะ นี่ โอ้เล็งโอ้ตัวใหญ่ ยาเหนะครับ โอ้ขึ้นยังไงเนี่ยเนาะ โอ้ไม่ใช่นะครับ โอ้ไม่ได้อีกทีหนึ่งต้องกด2ที ไม่ถึงนะครับ ดึงแล้วนี่ โอ้ โดนปูไต่นะครับ หน่อยปูไต่โอ้ย มันกัดจนเราพอใจ นั่นไง เอาไปโอ้โห โอ้เล็งใหญ่เลยนะครับ นี่ไงเรา นี่ตีกระบาลนะครับตีกระบาลนี่ ไปแล้วรู้จักดาบมังกรนะครับ โอ้ ได้อะไรอ่ะ Receive door key นะครับได้กุญแจแล้ว เราต้องหากุญแจเพื่อไปเปิดขุมทรัพย์ครับตอนนี้เราได้แล้ว โอ้โห สูงนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องขึ้นตรงนู้นก่อน โดดไม่ถึงเอาไปก่อนก็ได้อะเดี๋ยวกุญแจแล้วนะครับ นี่อยู่บนยอดไม้ มาสิ
行くわよ。
หมดนี่กินไปก่อนเลเวล3แล้ว ลุย โอ้โหเขาปั้นยักษ์นะครับ เอาเลย ตัวขึ้นไปข้างบนนะฮะ กอบลินเหรอ จะปูนะครับนี่ เอาซิ โอ้โหตกนะฮะ ต้องกัดจังหวะดีๆ ไม่เอาก็ได้นะครับไปเลย โอ้ยเกิดเห็ดพิษนะครับไม่น่ากินเลย จะเห็ดพิษนะครับ เจอบอสแล้วนะครับ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาแก้พิษก่อนนะครับ ไม่เป็นละ กินยาก่อนนะครับ นี่ เอาเซ่ ชนะแล้วนะครับ จอกมากเลยครับบอสตัวนี้ อุ้ยได้แล้วดาบอะไรอ่ะ ใส่ได้ไหม ได้อะไรมายังไม่ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บนะฮะ นี่ เฮ้ย ผมเห็น นะครับ โอ้โหมืดมาก เอ้าสิ โอ้โห อ๋อนะครับ ออกอยู่ตรงนี้เหรอ กินยาก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว มืดจะตื่นเลย เรียบร้อย Quest Complete นะครับ ได้ดาบอะไรมาเนี่ย Hunter Sword +1 Detail นะฮะ โอ้โห level up ด้วยนะครับ เลเวล 9แล้ว เอาเพิ่มพลังอะไรดี ให้ได้หนึ่งอันเองเหรอ ความแข็งแกร่ง 4 นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ